ลายเป็นสัตว์ใหญ่ หลากหลายขึ้น แข็งแรงขึ้น และในโลกที่เงียบลงหลังวันสิ้นโลก ผู้ครองโลกกลุ่มใหม่ ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตบนโลก แต่มันคือ จุดเริ่มต้นของพวกเรา หลายคนบอกว่ามนุษย์ไม่ได้มาจากลิง และนั่นไม่ผิด แต่ความจริงน่าสนใจกว่าโลกเคยมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ลิง และยังไม่ใช่มนุษย์ เดินได้บ้าง ปีนได้บ้าง สมองยังเล็กแต่เริ่มเปลี่ยนแปลง เมื่อเข้าสู่ยุคพลีโอซีน ป่าหดหาย ผืนดินเปิดกว้าง สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ต้องเลือกเส้นทาง บางกลุ่มอยู่บนต้นไม้ แขนยาว แข็งแรง และค่อยๆ กลายเป็นลิง อีกกลุ่มหนึ่งลงสู่พื้นดิน เดินสองขา มือว่าง และเมื่อเข้าสู่ยุคเพลสโตซีน สมองเริ่มโตอย่างรวดเร็ว นี่คือเส้นทางของมนุษย์ นี่ไม่ใช่การกลายร่าง แต่คือการแยกทางจากบรรพบุรุษเดียวกัน ลิงไม่ได้กลายเป็นคน และคนก็ไม่ได้มาจากลิง แต่เราเคยเป็นบางอย่างเดียวกัน ครั้งหนึ่ง โลกใบนี้ไม่ได้มีมนุษย์แค่แบบเดียว บนผืนโลกเดียวกันมีมนุษย์อยู่สองสายพันธุ์หลัก สายพันธุ์แรกคือ Homo neanderthalensis หรือ Neanderthal รูปร่างใหญ่และทนความหนาวได้ดี เหมาะกับโลกยุคน้ำแข็ง อีกสายพันธุ์หนึ่งคือ Homo sapiens มนุษย์แบบเดียวกับพวกเราในปัจจุบัน ร่างกายเพรียวกว่า เคลื่อนไหวคล่อง และใช้พลังงานได้คุ้มค่ากว่า ทั้งสองสายพันธุ์ใช้เครื่องมือหิน รู้จักไฟ และล่าสัตว์เหมือนกัน แต่ความแตกต่างสำคัญอยู่ที่การสื่อสารและการร่วมมือ Homo sapiens วางแผนและทำงานเป็นกลุ่มใหญ่ได้ดี เมื่อโลกเปลี่ยน อากาศแปรปรวนและอาหารลดลง สายพันธุ์ที่ปรับตัวได้หลากหลายกว่า ในที่สุดนีแอนเดอร์ทัลก็หายไปจากโลก แต่ DNA ของพวกเขายังหลงเหลืออยู่ในมนุษย์ปัจจุบัน คำตอบจึงไม่ใช่ใครแข็งแรงกว่า แต่คือใครปรับตัวได้ดีกว่าครับ ก่อนจะมีเมือง ก่อนจะมีเกษตร มนุษย์เคยอยู่ในโลกที่มืดหนาวและอันตราย ย้อนกลับไปกว่า 2.6 ล้านปีก่อน ในยุคหินเก่า มนุษย์ล่าอันดับหนึ่ง แต่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ต้องเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน พวกเขาไม่มีบ้านถาวร ต้องย้ายถิ่นตามอาหาร ล่าสัตว์ เก็บของป่า และใช้เครื่องมือหินอย่างง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง มนุษย์ได้เรียนรู้การ ไฟให้แสงสว่างในยามค่ำคืน ให้ความอบอุ่น ปกป้องจากสัตว์ร้าย และทำให้อาหารปลอดภัยขึ้น รอบกองไฟ มนุษย์เริ่มอยู่รวมสื่อสาร เริ่มวางแผน และเรียนรู้จากกัน ไฟไม่ได้เปลี่ยนแค่วิธี แต่มันเปลี่ยนสมอง เปลี่ยนสังคม และอนาคตของมนุษย์ เก่าอาจยังไม่รู้ว่าพวกเขาคือใคร แต่ไฟคือจุดเริ่มต้นของมนุษย์อย่างพวกเรา ไฟไม่ใช่แค่แสงสว่างในความมืด แต่มันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มนุษย์คิดได้อย่างทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในยุคแต่เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ต้องเอาตัวรอดวันต่อวัน เมื่อมนุษย์เริ่มควบคุมไฟได้ ทุกและใช้เวลาย่อยน้อยลง พลังงานส่วนเกินนั้นไม่หายไปไหน แต่มันถูกส่งไปเลี้ยงอวัยวะที่ใช้พลังงานมากที่สุด นั่นคือสมอง นักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองมนุษย์ใช้พลังงานมากกว่าสัตว์อื่นอย่างมาก และไฟอาจเป็นกุญแจสำคัญ ไฟยังทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้นานขึ้น เรียนรู้ สื่อสาร และถ่ายทอดความรู้รอบกองไฟ ไฟไม่ได้ทำให้มนุษย์ฉลาดทันทีนี้ เริ่มต้นจากไฟในยุคหินเก่า
ก่อนจะมีภาษา ก่อนจะมีคำพูด มนุษย์ก็ต้องอยู่รอดให้ได้ ย้อนกลับไปในยุคหินเก่า มนุษย์ยังพูดคุยกันแบบเราไม่ได้ แต่พวกเขาอยู่แล้ว การสื่อสารแรกเริ่มไม่ใช่คำพูด แต่คือท่าทาง มือ สายตา การชี้ การโบก และการส่งเสียงสั้นๆ ช่วยให้มนุษย์ทำงานร่วมกัน และหลีกเลี่ยงอันตราย เมื่อสมองเริ่มโตขึ้น จากอาหารที่ดีขึ้น และไฟที่ทำให้มนุษย์อยู่รวมกันได้นานขึ้น การสื่อสารก็ซับซ้อนขึ้น เสียงเริ่มมีความหมาย และสมองเริ่มจดจำรูปแบบ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ภาษาค่อยๆก่อตัว จากเสียง ท่าทาง และการเลียนแบบกันในกลุ่ม เมื่อมนุษย์สื่อสารได้ดีขึ้น พวกเขาเริ่มวางแผน ถ่ายทอดความรู้ และสร้างโลกที่ซับซ้อนขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของภาษาที่เราใช้กันอยู่ในวันนี้
วันนี้มนุษย์คือผู้ล่าบนสุดของโลก แต่ในอดีตเหยื่อ ย้อนกลับไปในยุคหินเก่า ตอนที่มนุษย์ยังไม่มีอาวุธ ไม่มีบ้านและยังอ่อนแอ ผู้ล่าตัวแรกไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ อย่างเสือเขี้ยวดาบและแมวป่ายักษ์ที่แข็งแรงกว่า เร็วกว่า และโหดกว่า บนท้องฟ้ามนุษย์ยังต้องระวังนกยักษ์นักล่า ที่สามารถโฉบลงมาและพาเหยื่อหายไปได้ แม้ในยามค่ำคืน หมาป่าและไฮยีน่าก็เคยล่ามนุษย์ โดยเฉพาะเด็กและผู้ที่อยู่ลำพัง มนุษย์ไม่ได้รอดมาเพราะแข็งแรงที่สุด แต่เพราะอยู่เป็นเรียนรู้ และใช้สมองเอาชนะผู้ล่า จากเหยื่อมนุษย์ค่อยๆ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครล่าได้ง่ายอีกต่อไป
วันนี้มนุษย์ครองโลกไม่ใช่เพราะแข็งแรงที่สุด แต่เพราะเรารู้จักใช้เครื่องมือกลับไปในยุคหินเก่า มนุษย์ยังไม่มีโลหะ ไม่มีเทคโนโลยี มีแค่ หินก้อนหนึ่ง หินก้อนนี้ไม่ใช่ เร็วขึ้น และป้องกันตัวจากผู้ล่า แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือเครื่องมือทำให้มนุษย์ต้องคิดล่วงหน้า ต้องวางแผน และต้องสอนกันในกลุ่ม หินก้อนเดียวไม่ได้เปลี่ยนแค่มือ แต่มัน จากสิ่งมีชีวิตธรรมดา มนุษย์ผู้ล่าอัจฉริยะที่ใช้สมองครองโลก โลกเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อากาศหนาวแล้ง และทรัพยากร หาย bottleneck หลักฐานว่ามนุษย์ทั้งโลกเคยเหลือประชากรไม่ถึงหมื่นคน หรือความอดอยากอาจทำให้ใช่พละกำลัง ไม่ใช่ความเร็ว แต่คือสมอง การร่วมมือและความสามารถในการปรับตัว จากเกือบสูญพันธุ์ น้ำที่เราคุ้นเคย ยังมีโลกอีกใบ ที่นี่รอด นักวิทยาศาสตร์พบว่าจริง ในความมืดที่ดูเงียบสงบ ทุกอย่างเกิดขึ้น โดยไม่มีใครเห็น ไดโนเสาร์ โลกไม่ได้กลับสู่ความสงบทันที อุณหภูมิโลกค่อยๆ ลดลง และขยายตัวออกไปเรื่อยๆ